GG ของ 3D หายไปหมด อย่าไปหาเอาของ 3D มาใส่แมปนี้นะฮะ
<laughs> กูไม่ใส่เว้ย ไอ้น้อง เอ้ยออกมาแล้ว
ทำไมเดินไหวไหมเนี่ย สภาพนี้
ไหวดิไอสัตว์ อ่าฮะ pick up เอาไปใส่ไหน อ๋อ นั่นนั่นนั่น
Open SAS เหรอ ที่ขวาซูมได้
เออ drop drop ไงวะ อ่าฮะ แล้วไง อ๋อ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
อ๋อต้องกดตรงนี้
อะไรวะ
กดตรงนี้ด้วย ไปกดฝั่งนู้นดิ กดอีกด้านอ่ะ
ไหน เนี่ย
กดนั่นแหละ เรากดได้ กดได้ปะ
กดไม่ได้
ไอ้เหี้ย ทำไม
อ๋อ
ไอ้ไง เหมือนว่า ก็โง่โง่ตั้งนาน
<laughs> งงงง
เมื่อกี้ทอกกี้เราเอามาทำไมวะ
นั่นเด็ก
<chuckles>
กูมีแค่อันเดียวอ่ะไม่เราคือเราคุย
มึงเอาไปเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไปปาหัวพ่อ
เรามาหาตังค์เก็บของไปขายดีกว่า
เป็นล็อกเกอร์ไม่มีอะไรอย่างเลย
มัน Lethal Company ตรงไหนวะเนี่ย
เอ๊บ เอ๊บ ก็ได้ถังน้ำมันมา
เออ กูก็ได้วะ
กูเข้าใจแล้วเหมือน
ของก็เต็มแล้วอ่ะ
กูรู้สึกเหมือนกูจะเล่นเป็นละกูค่อนข้างเก่งแล้วตอนนี้ นี่นี่นี่ อ่า
แกมึงไปนู่นแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เฮ้ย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 ตัวเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห MT Ammo Box ว่ะ เก็บแล้วกัน
แล้วมาขายได้เท่าไหร่
54บาท 54 บาทเลยนะเว้ย
เสียโป้
ขายแล้วแบบกูรวยเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เสียกำบะลอมึงไม่มีตังค์หรอกไอ้สัตว์
อ๋อ ลิฟต์อยู่ตรงนี้ เออ นึกว่าลิฟต์อยู่ตรงนู้น
เอามั่ว
เฮ้ยผี
ฮะ
ไอ้เหี้ยผี ผี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูล่ม
โอ้
โอ้ย โอ้ย อ๋อ อ๋อ เจ็บ เจ็บหนักเฉยๆ ไอ้เหี้ย
เอามันยังไม่ตายเออ
เออ กูยังไม่ตายเลือดกูเหลืออีกครึ่งหนึ่ง กลัวเลย
<laughs>
เฮ้ย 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 ไอ้ตัวม่วงๆมันเลื้อยไปหามึงแล้ว ไอ้ตัวม่วงๆอ่ะ
ฮ่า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 
ตัวม่วงๆไปหามึงแล้ว
เดี๋ยววะ ไม่ไม่ไม่มันไม่มาหากูมันไม่มาหากู
แล้วมันมาหากูแล้ว
ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเลย เสียงเหี้ยอะไรโอ้วาก
มาหากู มาหากู
มึงตัวม่วงๆอ่ะกูไปก่อน
เหี้ยผีแดงๆก็มา
กูไปก่อนละกูไปก่อนละไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ละ
ปิดประตูแล้วไอ้เหี้ยเร็วเร็วเร็วไปไปไปไอ้เหี้ยอันนี้อันเดียวน่าจะขายได้แล้ว
กูได้ กูได้กูได้กูได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเออรอดแล้วรอดแล้ว ว่าแล้วน่าจะอยู่
เฮ้ยแม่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 ใจเย็น
ว่าเราน่าจะอยู่บูบเรียวร้อยเห็นหน้าเต็มๆเลย
มึง มันมาแล้ว มึงอยู่ในลิฟต์
เข้าลิฟต์ไม่ได้กูแอบในลิฟต์ก่อน
มันตามกูใช่ไหมน่ะ <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย
เฮ้ยไม่มีตัวบอด ชิบหายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเราล่อนวน เราต้องวนกับมันเว้ย มันมาไหมวะ
เราก็ควร drop ของไว้หน้านู่นเด
โอ้ตัวบุ๋งบุ๋งมา ชิบหายแล้ว
เหี้ยแม่งเลย
ตอนนี้ไออยู่ไหนอะไอหลงชิบหายแล้ว
อุ้ยมึงลองดูข้างหลังมึงสิ
ว้าว
<laughs> กีเลโก้จ้องจะเซ็กตูดคุณ
เฮีย เฮียอะไรนักหนาเนี่ยไอสัตว์
เฮ้ยมันเดินไปอีกทางละ
เหรอโอเคโอเค
เออ
อู
ไอ้ผีบุงบุงก็อยู่ข้างล่างไงอะ
อู้ โอ้ no man โอ
แข่งวัด้วิ่งวัดใจไอ้เฮีย
ว้ายค่ะ
มายืนมองหน้ากันแทน แต่ไม่ได้ละกูลองเปิดละตอนนั้นอะ
โอ้ no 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 โอ้ no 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 มันลงมาละมันลงมาละ
อะไรอะ ชิบหาย
มันลงมามันลงมา
แต่มึงวิ่งมาทางนี้เลย
โอ้ no man
หายแล้วรีบเข้าลิฟต์ก่อนดีกว่า
ชิบหายแล้ว
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราเร็ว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  โอเค เรารอมันไปกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งเดินเข้ามานะ มันคือตัวอะไรวะ
แดงซะด้วยนะ
เราจะได้ถึงที่มันให้ทำไหมวะ ถ้าเราทำไม่ได้จะเกิดที่อะไรขึ้นนะ
Human are now
ก็มาสิ
เอาโล อ๋อมัวอ่านอยู่
<laughs> ไม่ต้องอ่าน ลงไป
Yep
อ๋อ
have nothing
กูเหมือนเห็นละนี่ไงเป็นเลเซอร์ไอ้เหี้ยแม่งเป็น นี่ไงแม่งเป็นป้อมปืนไอ้เหี้ยโคตรร้าย
อะไรวะ
กูเข้าใจละ
โคตรร้าย
กูต้องเดินแบบ กูต้องอยู่ข้างใต้มันโอเค กู เก็ตละ ฮะอะไรอะไรอะไรโอ้ว้า
เอ้ยนี่ไงกูต้องอยู่ข้างใต้มันกูเก็ตละดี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 อะไรโบ
อะไร อะไร ไอ้มึง ได้ไงวะ มันลงมาหากูแล้วมันลงมาหากูแล้ว โอ้กูเกือบแล้ว เดี๋ยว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 
เฮีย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 
เฮ้ ยไอ้ไอ้ไอ้อู้อู้
เฮีย ยู
อู้
เฮีย
อู้ อู้
เอาเป็นว่าเรากดลงต่อดีกว่าป่ะ
เออไป
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อะไรอะไร
โอ้ยไอ้รังชิบหายแล้วไอ้รังชิบหายแล้วไอ้รังทิ้งของก่อนแล้ว
มึงโดนแล้วอะ
ก็โดนบุ้ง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 อ่ะ
เราต้องทำ โอเคโอเคเราต้องขึ้นละเราต้องขึ้นละ
หายละเราต้องขึ้นแล้วแหละ
ภาวนาให้มันได้ ถ้าไม่ได้ก
มึงดู
ู
ไปทางซ้าย
โอ้ no ศูนย์ ได้400เหรอ
แบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่ขายด้วยหาที่ชาร์จมันก่อนถ้าไม่มีขายไหม
เฮ้ยได้ได้ได้เราทำได้เราทำได้แล้ว เย้ โอ้ยมันมาละ กูย่องอะไรอ่ะ
นักย่องเบา
เฮ้
อ๋อมันจะเป็นตำแหน่งที่เกิดเสียงล่าสุดไอ้เหี้ย
ย
ที่กูเผลอเดินตรงนู้น
เฮ้ย
จัดเอ้ย
อ้าวตายเออ
เออโดนงาบไปทั้งถังเลย
เอาละถังอ่ะ เชื่อมึง มันไม่ได้มาแค่ตัวบุ๋งบุ๋งเว้ย
ใช่ก็ได้ยินเสียงอยู่
เอ้ยเอ้ย
เงียบๆไว้เงียบๆไว้
ขอร้องขอร้อง
เงียบไว้มันไม่รู้เว้ย
ขอร้อง ขอร้อง
ถ้ามึงย่องมันไม่รู้
โอ้ยมึงดูหน้ามันอย่านะ อย่านะ ยิ้มหายละ
ชิบหายแล้วมันรู้ มันวิ่งชนเฉยๆเว้ยตอนนี้เลือดมันน่าจะเหลือครึ่งแล้ว
อู้ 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 อู้
ต้องรีบกลับละ
เฮ้ยเหี้ยมึงลุ้นชิบหายไอ้สัส เหี้ยอะไรวะเนี่ยน่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย SCP-173 แน่เลย
เอ้ยโม
เฮ้ยเฮ้ยมองมันดิมองมันดิมองมัน
กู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 เข้าใจละกูเข้าใจละ เออ เออ
มึงต้องเดินไปท้ายห้องหันหลังให้มันแป๊บนึงแล้วก็มองมันอีกรอบเว้ยแล้วมึงก็ค่อยเดินอ้อมมัน อย่างนี้มันเสียวมากเลย ดูหลังให้ เฮ้ยไอ้เหี้ยผีเลโก้มา
อย่า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
แต่นี่ทางตันไอ้เหี้ย
กูมุดหาเลย
เฮ้ยอ๋อมันแอบในท่อได้มึงก็ไม่บอกกูเนาะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เอ้ยก็ กูลองก็ ฮึบ
ไอ้เหี้ยมึงกลัวจัดอะแม่งเลี้ยวเข้าไปอีกห้องอะ
ก็ มันไปใช่ไหม
ดูข้างหูเลย
มันไปแล้ว
ไปแล้วมันไปอีกห้อง เฮ้ยไอ้ผีแดงมา
อ่ะ
<laughs> เข้า
ก็
แต่ว่า
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ
<laughs>
ฮึบ
เหมือนการ์ตูนกูฟี่อาเลยไอ้เหี้ยค่อยๆแงะมาเด้อ
รอดแล้วมั้ง ชิบหายแล้ว
มีแต่ปัญหามาไม่ต่างเลยเหลือ 20% แล้ว เจอไอแดง
ชิบหายแล้ว
ไอแดงเดินไปหาห้องนู้นด้วย นั่นกูวิ่งเข้ามุมมืดยัน ขอแน่กูขอเช็คให้ชัวร์ดีกว่าวะ
กูชิบหายละ
ทำไม
นี่ไงมึงได้ยินนั่นไหม ไอ้
ตายวะ
โอ้เหลือครึ่งหนึ่ง ถ้ามันวิ่งกลับมาอีกรอบกูคงตายอ่ะ โอ้ป้อมปืนไม่อยู่ข้างบนด้วยเฮียกูเพิ่งเห็น เมื่อกี้เราไม่โดน
ระวัง
อุ้ยโอ้โห
ตรงนี้ก็มีไอ้เหี้ยเลือกละ
เชี่ยแล้ว กูรอด โอ้เกือบโดนนี่อ่ะ
อุ้ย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 มันล็อกกู
ตายไหมน่ะไอ้เหี้ย
จะเหลือเหรอ
อ้าวตายเลยเออ
ตายดิ
ชิบหายแล้ว
อีก800 อ่ะ
หนิว อู้อู้
โอ้ยไอ้คนแดงๆใช่ไหม
เรียบร้อยไอ้เหี้ยโอ้ยแม่ย้อยไอ้สัตว์
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นมั่งอะ
กูตาย โอ้โหจบแล้ว